นี้เขมรครับเติม anti-drone เข้ามาที่หน้าแนวเนี่ยเยอะมาก โดรนที่มูลนิธิกันจอมพลังและ เอฟ ซี กันจอมพลังเนี่ยเอามาให้ทหารเนี่ยตกลงไปเนี่ยหลายตัวมากๆครับ แต่เราก็ไม่หยุดไม่ท้อตอนนี้ผมกำลังเอาโดรนชุดใหม่เข้าไปเติมให้ที่หน้าแนว ซึ่งการปะทะรอบนี้เนี่ยคาดหวังครับอยากให้เราเนี่ยไปตัดท่อน้ำเลี้ยงของเขมรเลย เพราะการที่เขมรมีของเทคโนโลยีอะไรพวกนี้พวก call center พวกคาสิโนเนี่ยความเชื่อผมนะคิดว่าต้องช่วยเขมรแน่นอน ถ้าเราเปิดยุทธการรอบนี้เราอัดคาสิโนนะเราอัดที่อยู่ของ call center ได้เหมือนเราเป็นการตัดท่อน้ำเลี้ยงของไอ้พวกนี้เลยนะครับ เพราะว่าอย่างตอนเนี้ยเวลาเกิดเหตุแบบเนี้ยเขมรเนี่ยเวลามันไปต่างประเทศมันก็แอบหิ้วของเข้ามานะง่ายๆ แต่เรายังต้องติดขบวนการติดนู่นติดนี่นะแล้วของพวกเนี้ยมันไม่ใช่ของถูกๆ เพราะฉะนั้นเราตัดท่อน้ำเลี้ยงมันอ่ะทุกคนกดติดตามไว้ครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภารกิจที่ชายแดนของเราตอนนี้เราทำอะไรเพิ่มบ้าง แล้วใครที่อยากจะช่วยผมคือช่วยหาของช่วยประชาสัมพันธ์ต่างๆ ท่านกดติดตามไว้นะครับ เราตอนนี้กำลังจะถึงที่ชายแดนแล้วกดติดตามไว้